สวัสดีทุกคนคือเรามาตอบกลับนะที่แบบว่าเรื่องมันเป็นยังไงต่อก็คือแบบว่าบ้านของเราเป็นบ้านทาวน์เฮาส์2ชั้น2หลังติดกันประตูรั้วเป็นแบบเลื่อนแต่เปิดได้ฝั่งเดียวแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วมันก็ติดกับเขาเรียกไงคือมันใหญ่สำหรับที่สามารถเข้าออกได้ง่ายอยู่แล้วแต่เราติดปัญหาตรงที่คือรถแม่งจอดขวางหน้าบ้านไงเราก็เลยไม่สามารถออกได้คือมึงเป็นซูเปอร์ฮีโร่มึงก็ไม่สามารถเอาออกได้คือรูแม่งเท่าหอยหมาขนาดนั้นนะเข้าใจปะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือหน้าบ้านอ่ะก็เต็มไปด้วยแบบของสเปรย์เหระราวตากผ้าเอยอุปกรณ์ก่อสร้างของมันเอยเศษไม้เศษเหล็กอะไรมันก็มาไว้ฝั่งหน้าบ้านเราหมดเลยคือเราไม่ได้ใช้พื้นที่หน้าบ้านของเราเลยเชื่อไหม
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอัปเดตวิธีการเข้าบ้านของเรานะคะ ก็คือเราต้อง มาลองพวกมันเก็บของนะคะ ก็แบบก่อนมันจะเก็บเสร็จนู่นนี่นั่น คือเราอยากพุ่งชนมอไซค์กระเด็นไปจนถึงหน้าบ้านของเขาอะค่ะ แต่คือด้วยความที่แม่เราห้ามไว้ พี่ชายเราห้ามไว้บอกใจเย็นๆ เขาจะใช้รถกัน หมายถึงบ้านเราจะใช้รถแบบไปต่างจังหวัดเร็วๆนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบยังไม่อยากเอาเข้าศูนย์ ก็เลยต้องค่อยๆเลี้ยวค่ะ คลิปเก่าของเราค่ะโดนลบไปเนื่องจากเราพูดจาหยาบคายเกินไปในคลิปที่แล้วนะคะ ก็คือแบบไปแช่งเขาอะไรในคลิป เราก็เลยต้องทำคลิปใหม่ค่ะทุกคน แล้วก็ส่วนรถคันเราก็กำลังจะเลี้ยวเนี่ยพยายามเลี้ยว แบบเหลือนิดเดียวเราไม่เห็นไงเราอยู่บนรถอะไรอย่างเงี้ยที่บ้านแม่ก็แบบเห็นเราเลี้ยวเข้าประจำแล้วเนาะก็เลยไม่ได้มาช่วยมากแล้วก็ยึกยักยึกยักเข้าบ้านลำบากทุกวันค่ะทุกคนแต่เราก็ต้องอดทนนะเนาะและนี่ก็คือเฉียดถังสีข้างบ้านอะช่วงแรกเฉียดไปบ่อยอยู่แต่ตอนนี้ก็คือ เหลืออีก1 เซนค่ะก็คือกว่าจะเข้าบ้านได้ก็จะประมาณนี้ค่ะก็พยายามเต็มที่แล้วเนาะเหลือเยอะไงเราไม่เห็นเราอยู่ในรถอะเนาะ